เรือใบบัว การเซต จุดเชื่อมต่างๆของใบ นะครับวันนี้ เล็ง บูมเสาอลูมิเนียมหกสิบ ก็จะมาร์กจุดต่างๆ ของหูดึงต่างๆนะครับ การสร้างเรือใบบัว เขาเรียกว่าใบ สามเหลี่ยม ภาษาเรือเขาเรียกใบเลทีน ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ ครับ เปรมกับท้องนาครับ เรือใบ ทำนาด้วย เล่นเรือใบด้วย